สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะเป็นของมาดามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของมาดามเข้าไปเต็มๆ เด้อค่ะ 1001 เนาะ 01 เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็มาทำบุญโรงทานเหมือนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ ถ้าอยากมาเนาะ วันนี้โรงทานนะคะ ทำบุญโรงทาน โรงทานไอศกรีมค่ะ พี่สาวถูกหวย 60,000 แล้วก็พี่สาวคนโตถูก 40,000 พี่สาวคนรองติดกับมาดามถูก 60,000 เนาะค่ะ ก็เลยมาทำบุญโรงทาน มาดามก็ได้แจมนำเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาดามก็ได้เป็นผู้มาทำโรงทานนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของมาดามนะคะ มีใครได้ใครตามมาดามไหมเนาะ งวดที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครยังไม่ได้วันนี้เอาใหม่เนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะ ลาวพัฒนา นี่จะเป็นของมาดามเด้อค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เพราะลาวพัฒนาออก เขียนหกตัวนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อคนอุบลได้นำเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ ทางอุบลหมานบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางอุบลจะเล่นตัวหน้าด้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ทางมาดามจะเล่นสามตัวหลังเนาะ โอ้ สี่ตัวหลังเนาะค่ะเนาะ ล่างจะเป็น 01 นะคะ บน 174 ค่ะ ล่างจะเป็น 01 ของมาดามเข้าไปตรงๆ นะคะ 01 ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา ทางอุบลได้บ่เนาะ 90 เนาะ เพราะว่ามี 90 แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเล่นแบบใดเนาะค่ะ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ ถ้าใครโชคใครหมานเนาะค่ะเนาะ ดีใจสำหรับคนที่ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาดามกราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจเด้อค่ะเด้อ คุณน้ำฝนเนาะค่ะ ที่อยู่เยอรมันเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อ คุณน้ำฝนเนาะ คนดีมีน้ำใจก็อยากประกาศให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยเนาะค่ะ เพิ่นกะยังรักเดียวใจเดียวเหนียวแน่นกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โอนตังมาให้เซียนหนุ่ม 300 บาท ให้มาดาม 200 บาท กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าของเซียนหนุ่ม เดี๋ยวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปดูของมาดามเนาะค่ะ ให้ดูของเซียนหนุ่มกลับมาจริงๆค่ะ กลับมาผงาดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กลับมาเป็นแถวหน้าอีกแล้วค่ะ ของเซียนหนุ่ม เพราะว่าหยุดไปหลายงวด เพื่อนๆเจ็บหนัก งวดนี้กลับมาแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องกราบขอโทษขออภัย แต่ยังไงก็เข้าถึง ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ 01 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ มีใครได้ใครตามเซียนหนุ่มไหมเนาะ รักเดียวใจเดียวมีอยู่หลายคนอยู่เด้อ ที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะ ดีใจนำ ดีใจนำ เดี๋ยวคลิปต่อไปรอติดตามชม เดี๋ยวมาดามจะลงให้เนาะ โอ้ ไม่แน่ วันนี้เดี๋ยวเอาลงไปด้วยกันเลยเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าของเซียนหนุ่มเอาเป็นช็อตเดียวกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้บ่ต้องหลายอย่างเนาะ อ่ะ เอาเบิ่งของเซียนหนุ่มไปนำกันเลยเนาะค่ะ ทั้งของใหม่ของเก่าเลยเนาะ บ่ต้องเป็นการเสียเวลา ถ้าใครชอบของเซียนหนุ่มก็ตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครชอบของมาดามก็ตามของมาดามนะคะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มก็เข้าไปเต็มๆเหมือนกันเนาะค่ะ โอ้ย ตัวหนังสือข่อยจิแม่นบ่งาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเด้อค่ะ มื้อนี้ฝนตกเนาะ บุญบั้งไฟด้วยบ้านค่ายสว่างหมู่ 8 ฝนก็มาตกดีสุดๆ พ่อแม่พี่น้อง จะได้เล่นขี้ตมเนาะ เมื่อวานมาดามทำโรงทานเด้อค่ะ ผู้ใดได้ ผู้ใดปัง ดีใจนำเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานได้ไปทำบุญแล้ว มาดามก็ได้นิดหน่อยเนาะ ก็เลยได้ทำบุญเนาะค่ะเนาะ เป็นโรงทานพี่สาวเนาะค่ะ เพิ่นถูกเยอะเนาะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ นี่จะเป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มก็เข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ เข้าตัว แต่ไม่ต้องกลับ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ก็ยังมี FC ที่ได้ที่ตามเนาะค่ะ ดีใจนำเด้อ ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้งวดนี้เอาใหม่นะคะ งวดนี้เอาใหม่ เผื่อจะเข้าจะปังอีกเนาะค่ะเนาะ ตัววิ่งของมาดามเข้าทั้งบนและล่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> 1 เนาะ เข้าบนล่างแตกสามเด้งนะคะ ของมาดามนะ ของมาดามแตกสามเด้ง อ่ะ เรามาดูของมาดามก่อนเนาะ ก่อนจะไปดูของเซียนหนุ่มนะคะ ลาวพัฒนา จะได้แคปหน้าจอเป็นช็อตๆ ไปเนาะค่ะ เพราะว่ามาดามมีนัดอีกแล้ววันนี้ วันนี้เป็นบุญบั้งไฟเนาะค่ะ จะไปแห่นางรำแห่บั้งไฟนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะเป็นวันที่แห่บั้งไฟ ถ้าใครจะไปมาเด้อ มาเด้อ ถ้าใครจะไปด้วยมานะคะ ไปแห่บั้งไฟนำกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ นี่จะเป็นของมาดาม ของมาดามให้วิ่งบนล่างลาวพัฒนา 2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง 28 29 20 48 49 40 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 สามตัวสี่หาง แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะ 28 20 48 40 นะคะ เบิ้ลก็จะเป็น โอ้ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวก็จะเป็น 2 48 240 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะ คันชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ปังเด้อค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ลาวพัฒนา พรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะออก เอาแคปหน้าจอค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังไงก็ขอให้โชคดีเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ วันนี้เป็นวันดีฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้ขอให้เข้าขอให้ปังเด้อ มาดามพาเพื่อนๆ เที่ยวลาวพัฒนาให้ถึงจุดหมายปลายทางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ